สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ แปลงเพาะกล้าไม้ ขนุน ต้นไม้นานาพันธุ์นะ มะนาวต้นเบ้อเร่อนะ ลูกก็เบ้อเร่อเหมือนกัน มาฝั่งนี้ก็มีมะละกอยักษ์นะฮะ มะละกอลูกยักษ์แต่ว่า ต้นนี้ก็ ไม่ออกลูก โอ้นก มะม่วงน้ำดอกไม้ เอ้ยมะม่วงไอ้ เขียวเสวย นี้มาย้าย ต้นจิกนะครับจิกเศรษฐี ลงกระถาง สองกระถาง ใส่ใบสักนะครับ ใส่ใบสักแล้วก็ยางอินเดีย ใบใหญ่ๆหนาๆสวยๆนี่เป็นกล้วยนะ กล้วยหอมทอง กล้วยหอมทอง3ต้น นี่มะนาวตอนไว้10กว่ากิ่งนะประมาณ10กิ่งนะ มะนาวลูกใหญ่ ในนี้ก็จะมีเบาบับนะครับในต้นเบาบับ ซูมไปนะ เบาบับ มีเบาบับมี ผักกรูด อันนี้ต้นมะลิ ผักเสี้ยนก็มีนะผักเสี้ยน ผักเสี้ยนซูมมาดูผักเสี้ยน ผักเสี้ยนดอง